ขอบคุณประธานครับผมสมชาย ชาญณรงค์กุลสมาชิกวุฒิสภาครับ ผมขออนุญาตที่จะมีส่วนที่นำเสนอความคิดเห็น รายงานฉบับนี้ผมคิดว่าเป็นรายงานที่ดีมาก สอดคล้องและถือว่าเป็นการทำรายงานที่จะเกิดประโยชน์ในการที่รัฐบาลหรือส่วนราชการที่เกี่ยวข้องที่นำไปใช้ แต่ก็ตามนะครับผมขออนุญาตมีความเห็นเพื่อประกอบที่จะทำรายงานนี้สมบูรณ์ขึ้นมองในภาพอีกภาพหนึ่งที่อยู่ในห่วงโซ่เช่นเดียวกัน เศรษฐกิจชีวภาพตั้งฐานมาจากผลผลิตทางด้านการเกษตรหรือผลผลิตทางด้านชีวภาพ ที่จะไปต่อยอดให้เกิดมูลค่าเพิ่ม ที่ต่อยอดให้เกิดอุตสาหกรรมต่อเนื่องและต่อยอดในการนำไปสู่การสร้างมูลค่าเพิ่ม ยุทธศาสตร์ชาติกำหนดไว้ชัดเจน ว่าการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเกษตรนั้นเป็นแผนหรือแนวทางในการที่จะปฏิรูปการผลิตสินค้าเกษตรทุกชนิด ในการที่จะทำให้สินค้าหรือรายได้พี่น้องเกษตรกรเพิ่มขึ้นนั้นย่อมมาจาก การที่ผลิตสินค้าแล้วจำหน่ายได้ราคาที่มีคุณภาพ ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้นเรามักจะประสบปัญหา เราขายแต่วัตถุดิบผลิตสินค้าเกษตรมา ขายเป็นวัตถุดิบทั้งส่งออกไปต่างประเทศผมจำได้ว่าสมัยที่ผมรับราชการใหม่ๆอย่างเด็กๆนั้น เราส่งออกเมล็ดข้าวโพด ไปให้กับต่างประเทศ แล้วต่างประเทศก็ผลิตเป็นสินค้าย้อนกลับมาขายประเทศไทย ผ่านมา 20-30 ปีไม่กี่ปีเราสามารถผลิต ข้าวโพดแปรรูปเป็นอย่างอื่น เพราะยิ่งแปรรูปเป็นอาหารสัตว์ เราผลิตเนื้อสัตว์ แปรรูปเนื้อสัตว์ส่งออกไปสร้างรายได้ให้กับประเทศ หรือแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆในรูปของพลาสติกหรืออื่นๆก็ตาม สิ่งเหล่านี้ ได้ดำเนินการมาเป็นระยะแต่เพียงแต่ไม่ได้เอามาเรียงร้อยหรือใช้ศัพท์ให้ดูดี และไม่ได้ดำเนินการอย่างเป็นระบบที่ต่อเนื่อง ผลทางการศึกษาครั้งนี้สามารถจะชี้ให้ได้ว่า ในการศึกษาเรื่องของเศรษฐกิจชีวภาพอุตสาหกรรมชีวภาพ ที่ควรจะต้องนำผลผลิตที่ผลิตได้ในประเทศ มาสร้างมูลค่าเพิ่ม ผมยกตัวอย่างปาล์มน้ำมันที่คณะศึกษาได้ไปยกมา ปาล์มน้ำมันครับอาจารย์ครับ ทุกส่วนของปาล์มน้ำมันสามารถมาแปรรูป ก่อให้เกิดผลิตภัณฑ์ชนิดใหม่ ตั้งแต่ต้นปาล์มน้ำมันเมล็ดปาล์มน้ำมันเมล็ดเนื้อใน ทุกส่วนของต้นปาล์มแม้แต่ทลายปาล์มที่เข้าโรงงาน เสร็จจากหีบสกัดน้ำมันเรียบร้อยแล้วยังแปรรูปเอาไปใช้อย่างอื่นได้สร้างพลังงานเป็นไฟฟ้าเป็นต่างๆต่อเนื่องได้อีกระยะแม้แต่เนยน้ำมันปาล์มไม่ว่าเนื้อใน หรือน้ำมันที่ได้จากการสกัดก็ตาม แต่ประเด็นปัญหาที่มักจะประสบปัญหามาตลอดก็คือว่า ในงานวิจัย พอได้ มีงานวิจัยหลายชิ้นที่นักวิจัย 30-40 ปีที่เราทำปาล์มน้ำมันกันมาประเทศไทย ที่มีการปลูกและขยายกันมากขึ้น มีงานวิจัยหลายชิ้นที่ออกมาอย่างที่ผมเรียนแล้วว่าทุกส่วนสามารถใช้ได้หมด แต่ไม่สามารถที่ดำเนินการในลักษณะของเชิงธุรกิจได้ นั่นคือประเด็นที่น่าจะศึกษาและต่อเนื่องและมีระบุไว้ในรายงานว่า หากจะทำให้เศรษฐกิจชีวภาพครบวงจร และก่อให้เกิดได้อย่างแท้จริง มันมีปัจจัยอะไร อย่างผมยกตัวอย่างปาล์มน้ำมันที่พูดเมื่อกี้ มีงานวิจัยมากมาย ที่ระบุว่าทำแบงค์แม้แต่แบงค์ มาเคลือบแบงค์ที่เราใช้กันแบงค์โน้ตเนี่ยนะครับ ก็ยังสามารถทำได้เครื่องสำอางอะไรต่างๆเยอะแยะเลย แต่ทำไมมันไม่เกิดอุตสาหกรรมเหล่านี้ในประเทศไทย สิ่งเหล่านั้นมีปัจจัยอะไรที่เป็นตัวชี้บอกว่ามันไม่เกิด หรือมันเกิดไม่ได้ มันเป็นเพราะอะไร อันนึงที่ผมมองก็คือวัตถุดิบ สิ่งเหล่านี้นะครับน่าจะเพิ่มเติมไปในเรื่องของการศึกษาเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ตลอดห่วงโซ่ได้อย่างแท้จริง นั่นประการที่หนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าพืชหลายชนิดเมื่อกี้ผมพูดถึงข้าวโพด วันนี้เนี่ยข้าวโพดเราไม่ใช่เป็นผู้ส่งออกอีกต่อไปจำได้ว่าเด็กๆผมทำราชการเนี่ย เราส่งออกปี 200,000 ตัน 300,000 ตันหรือมากกว่านั้น แต่ปีนี้เราต้องนำเข้า เพิ่มแปรรูปเพิ่มมูลค่าและส่งออกในสินค้าที่เราสร้างมูลค่าเพิ่ม ในสินค้าหลายชนิดผมยกตัวอย่างข้าวก็ได้ มี young smart farmer หลายคน เขาไปแปรรูปเป็นเครื่องสำอาง ข้าวขายได้เกวียนละ10,000 บาท 15,000 แต่เด็ก young smart farmer คนนั้นบอกว่าผมไม่ขายข้าวเกวียนละหมื่นผมขายข้าวเกวียนละล้าน เพราะเขาไปแปรรูปเพิ่มมูลค่าเพิ่ม เป็นเครื่องสำอางเป็นต่างๆมากมายแต่เพียงแต่ว่า ในเชิงอุตสาหกรรมในเชิงการพาณิชย์เศรษฐกิจที่ขยับขยายให้กับการดำเนินการแบบนี้มากมาย คณะกรรมาธิการเกษตรและสหกรณ์เคยลงไปที่ จังหวัดที่ชัยนาทนะที่เขาปลูกส้มโอ น้อง young smart farmer คนหนึ่งที่เอาส้มโอเนี่ยทุกส่วน มาแปรรูปเพิ่มมูลค่าได้หมด แม้แต่เปลือกผิวส้มโอ เปลือกส้มโอเนื้อในที่เป็นขาวๆทั้งทุกส่วนแม้แต่เนื้อของส้มโอก็เหมือนกัน แต่ยังไม่สามารถขยับขยายได้ในเชิงอุตสาหกรรมติดขัดค่อนข้างหลายประการ ประการหนึ่งก็คือเรื่องการระบบการที่ดูแลเรื่องมาตรฐาน ในตัวผลิตภัณฑ์ ที่ต้องผ่านการรับรองของส่วนราชการที่ออกสู่ตลาดได้ เพราะนั้นเหล่านี้เป็นปัจจัยที่มีผลกระทบทั้งสิ้น ผมย้อนกลับมาที่งานที่ทางคณะทำงานที่ทีมงานได้นำเสนอ 2-3 ประการ ผมมีความเห็นว่าการศึกษาครั้งนี้น่าจะศึกษาตลอดห่วงโซ่ให้เห็น ข้อจำกัดข้อจำเป็น และสิ่งจำเป็นที่จะก่อให้เกิดการพัฒนาเศรษฐกิจชีวภาพตลอดห่วงโซ่ให้ได้ ผมยกตัวอย่างไปแล้วเมื่อกี้นะครับว่ามันมีความติดขัดอยู่หลายประการทั้งที่มีข้อมูลงานวิจัยหลายประเด็น ประเด็นที่สองที่ผมเสนอแนะไว้ในงานครั้งนี้ก็คือว่า ในการผลิตสินค้าอุตสาหกรรม เราอาจจะใส่ วัตถุดิบเข้าไปในเครื่องจักร แล้วก็คาดเดาได้ว่าผลผลิตเราจะออกมายังไง แต่ในบางกิจกรรมทางด้านผลผลิตทางการเกษตร เราคาดหวังว่าจะมีผลผลิตออกมาอย่างนี้โดยคิดว่าใส่ปัจจัยอย่างนี้แล้วจะได้ แต่เนื่องจากการผลิตวัตถุดิบซึ่งเป็นต้นทางทางด้านเศรษฐกิจชีวภาพเนี่ยมันมีความแปรปรวนทางสภาพอากาศเข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้บางครั้งวัตถุดิบที่ได้ออกมาเนี่ยมันไม่เป็นตามมาตรฐานทางอุตสาหกรรมที่ดำเนินการ หรือแม้แต่ราคา อย่างวันนี้ โรงงานหรือว่าโรงที่แปรรูปผลผลิตทุเรียนแทบจะดำเนินการไม่ได้เลยเพราะราคาวัตถุดิบแพงมาก เพราะก็ส่งออกในรูปของ ผลสด ไม่ต้องมาแปรรูปเพิ่มมูลค่าหรือแม้แต่ปาล์มมันวันนี้12 บาทต่อกิโลเนี่ย เป็นประเด็นปัญหาที่เราจะต้องมีการเตรียมการและแก้ไขและศึกษาว่ามันมีปัจจัยอะไรบ้างที่เป็นผลกระทบนะครับ อีกประการนี้ที่ผมมองก็คือว่า ในการที่ทำให้มูลค่าทางเศรษฐกิจชีวภาพ เป็นไปตามนโยบายและก็ไม่ใช่ลักษณะที่ เราพูดกันไปเฮอตามกันไปแล้วเดี๋ยวก็เงียบกันไป เพราะลักษณะแบบนี้พูดกันมานาน ที่การที่สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเกษตรสินค้าต้นทาง เพียงแต่วันนี้เราพบว่า หลายส่วนงานที่ทำงานไม่ได้เอามาเชื่อมกัน ทางด้านอุตสาหกรรมที่อยู่ตรงกลาง ก็ไม่ได้ไปเชื่อมต้นทางว่ามันอยู่ตรงไหนที่จะเสริมสมต่อกันได้ ในบางสินค้าอย่างเช่นอ้อยเนี่ยอุตสาหกรรมดูแลอยู่แล้วอันนี้ไม่ยาก แต่ในหลายอุตสาหกรรมที่มันไม่สามารถไปเชื่อมต่อให้เกิดห่วงโซ่กันได้ ต่างคนต่างทำ ไม่สามารถจะทำให้เกิดการขับเคลื่อนตลอดห่วงโซ่ได้เป็นประเด็นที่น่าจะ ระบุไว้ว่าหากจะผลักดันให้เกิดเรื่องนี้ น่าจะต้องมีการดำเนินการให้ครบถ้วนไม่เช่นนั้นเนี่ยมันจะส่งผลกระทบต่อความสำเร็จโดยสรุปผมเสนอ30ประการนะครับงานวิจัยเป็นเรื่องสำคัญต่อยอดงานวิจัยให้เกิดผลในทางอุตสาหกรรมให้ได้การขับเคลื่อนในเชิงพาณิชย์ให้ได้ แล้วก็ใช้ข้อมูลต่างๆเหล่านั้นเนี่ยมาพัฒนาดูเรื่องของรักษาวัตถุดิบดูเรื่องขององค์ประกอบที่จะให้ครบถ้วนและประเด็นสำคัญก็คือเรื่องของการขับเคลื่อนทั้งระบบ ต่อยอดซึ่งกันและกัน ครับก็เป็นข้อเสนอที่ผมขออนุญาตชื่นชมนะครับแล้วก็ฝากไว้สำหรับงานวิจัยชิ้นนี้นะครับขอบคุณท่านประธานครับ
ครับ